สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้พาพระของหลวงปู่บุญนะครับ พระเกจิดังสายนครปฐมมาให้พี่น้องได้ชมกันสักองค์นะครับ ในเนื้อผงว่านจินดามณีนะครับ เห็นนะครับ จะมีเศษซากว่าน ความยุบย่นแตกลานนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาติชมกันอีกสักองค์นะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับองค์นี้ว่านของท่านนะครับ คาบไข่ขึ้นเกาะแล้ว เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ เศษซากเส้นใยของว่านนะครับ ดูนะครับ พระแท้ในแท้ที่องค์พระนะครับ ไม่ใช่คำพูดของคนหรือบุคคลนะครับ ที่มีชื่อเสียงอะไรต่างๆนานานะครับ ก็ให้พิจารณากันนะครับ ในความเป็นจริงนะครับ พี่น้อง องค์นี้ เนื้อว่านนี่เห็นชัดๆครับชัดเจนครับ